ฮัลโหล คุณท็อปกับคุณลิน กำลังคิดสูตรนมใหม่เพื่อแก้ปัญหาครับ ส่วนรสชาติอะไร คุณท็อปยังเก็บเป็นความลับอยู่ครับ แล้วยังสั่งให้ผมเนี่ย ไปทำงานแค่ในส่วนอื่น ครับ ถ้ามีอะไรผมจะรีบรายงานไปนะครับ ครับ คุณท็อป
คุณคุยกับใคร
เออ
คุณคือคนที่เอาสูตรนมของเราไปบอกทางนั้นใช่ไหม
เปล่านะครับคุณท็อป
คุณไปเก็บของแล้วออกไปได้แล้ว ผมไล่คุณออก
ไม่นะครับคุณท็อป อย่าให้ผมออกเลยนะครับ
งั้นคุณก็บอกมาว่าคุณโทรรายงานใคร
คุณชยานีครับ
เขามาที่นี่ทำไมอ่ะ
ท็อปเรียกนีน่ามามีอะไรเหรอคะ
ผมรู้เรื่องหมดแล้ว
นี่มันอะไรกันคะ
คุณให้คุณวิชัยขโมยสูตรนมของเราไปให้คุณไพโรจน์ทำไม
นีน่าไม่รู้เรื่องนะคะ
ยังจะมาโกหกอีกเหรอ ผมเอาเรื่องคุณทางกฎหมายได้นะ
มั่นใจความนีน่า ท็อปต้องเชื่อนีน่านะคะ นีน่าจะทำแบบนั้นไปทำไม
คุณชยานีให้ผมส่งสูตรนมไปให้ ผมไม่รู้จริงๆนะครับว่าเขาจะส่งให้ทางนั้นอ่ะถ้างั้นผมก็คงไม่ยอมทำ
นี่แก
หมดเรื่องของคุณแล้วคุณวิชัย คุณออกไปได้แล้ว
ท็อป ท็อปนีน่าไม่รู้เรื่องจริงๆนะคะ นีน่าถูกใส่ร้ายอะ ต้องเป็นฝีมือของลีลาดาแน่ๆเลยอะ
คุณลินจะทำแบบนั้นทำไม
ไม่อยากให้เป้าของท็อปขาดทุนไงคะมันก็เลยหักหลังท็อปเอาความลับท็อปไปบอกทางนั้นน่ะ
เขาก็เลยช่วยผมคิดนมสูตรใหม่เพื่อแก้ปัญหาอย่างนั้นเหรอ
มันแกล้งทำเป็นแบบนั้นแหละ ท็อปอย่าไปหลงกลมันนะนะคะ
คุณเห็นผมโง่ขนาดนั้นเลยเหรอลีน่า เรารู้จักกันมาตั้งนานนะ ผมไม่คิดเลย ว่าคุณจะทำกับผมแบบนี้
ท็อป นีน่าไม่ได้ตั้งใจอะ ท็อปอย่าโกรธนีน่าเลยนะคะ
คุณทำแบบนี้ทำไม หรือว่ามีใครใช้ให้คุณทำ
คือ ไม่มีค่ะ ไม่มีใครใช้ให้นีน่าทำ
คุณกลับไปได้แล้ว ผมไม่มีเรื่องจะคุยกับคุณแล้ว
ท็อป
เชิญครับ คุณชยานี
BUGABOO อินเตอร์